ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลองยกวางเลยค่ะ ก็ค่อยๆใช้พายปาดลงไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูจูนเองนะคะ ก่อนอื่นคุณครูต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะคะ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจแล้วก็ติชมนะคะ คุณครูก็สัญญาว่าจะสร้างสรรค์คลิปดีๆต่อไปค่ะ แล้วก็จะนำทุกคอมเมนต์นะคะ มาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาคลิปให้ดียิ่งขึ้นค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีไอเดียเก๋ๆมานำเสนออีกเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือการทำรองเท้ากินได้ค่ะ เป็นรองเท้าเจ้าหญิงนะคะ จะมีความเก๋ไก๋และน่ารักขนาดไหนนะคะ ก็ต้องมาคอยติดตามกันค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย โคนไอศครีมค่ะ คุณครูเลือกเป็นแบบก้นแหลมแบบนี้นะคะสำหรับนำมาทำในส่วนของส้นรองเท้าค่ะ เวเฟอร์นะคะ คุณครูจะมาทำในส่วนของฐานรองเท้าค่ะ white choc นะคะสำหรับเคลือบรองเท้าให้เป็นชิ้นเดียวกันค่ะช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะคะสำหรับนำมาเคลือบให้ทุกอย่างเป็นสีชมพูค่ะ น้ำตาลเม็ดมุกนะคะ คุณครูเลือกมาสองสีค่ะ เป็นสีขาวแล้วก็สีทองนะคะ อันนี้เป็น white choc สำหรับบีบนะคะ ก็จะนำมาเชื่อมในบางจุดเล็กๆน้อยๆค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูจะใช้เวเฟอร์สองอันนะคะ มาต่อกันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นจะใช้คัตเตอร์ตัดนะคะ ให้มีปลายแหลมค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าน้องๆคนไหนไม่ถนัดก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ จะได้ไม่เกิดอันตรายค่ะ ก็หั่นลงไปนะคะ สองฝั่งเลยค่ะ จับให้เท่ากันก่อนนะคะ แล้วก็เล็มลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราจะทำในส่วนของหัวรองเท้าก่อนนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะใช้เวเฟอร์อีกสองอันนะคะ มาเรียงต่อกันด้านล่างค่ะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ ตามเท่าเดิมเลยนะคะ เราก็จะได้หัวรองเท้ามาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นคุณครูจะใช้ white chalk นะคะ มาเชื่อมบริเวณหัวรองเท้าติดกันค่ะ ก็ใช้ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องใช้ white chalk ละลาย แล้วก็นำมาเคลือบอีกทีหนึ่งค่ะ ตรงกลางด้วยนะคะ white chalk นี้ก็สามารถหาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ คุณครูซื้อมาก็จะเป็นขนมกล่องละยี่สิบบาทค่ะ ข้างหน้าเขาก็จะมีภาพประกอบเป็น white chalk แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะทำด้านข้างของรองเท้านะคะ ก็จะแบ่งครึ่งค่ะ จะไม่ได้ใช้เยอะมากนะคะ แบ่งครึ่งตรงกลางเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ประกบลงไปด้านข้างค่ะ แล้วก็ใช้ไวท์ชอล์กทานะคะ เราก็จะได้หัวรองเท้ามาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้คัตเตอร์นะคะ ตัดส่วนที่ยังมีความเหลี่ยมอยู่นะคะ ให้โค้งมนค่ะ ค่อยๆเล็มนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังเลยนะคะ ถ้าน้องคนไหนไม่ถนัดเนี่ย ต้องให้ผู้ปกครองหรือว่าพี่นะคะช่วยนะคะ เท้าเราก็จะมนๆนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ตัดแต่งให้ดีนะคะ หลังจากที่เราตัดแต่งรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้มาในลักษณะประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณครูก็จะเคลือบเวเฟอร์นะคะ ให้ติดกันค่ะ อันนี้เป็น white choc ที่คุณครูได้ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะปาดลงไปเลยนะคะ white choc เนี่ยเขาจะค่อนข้างเซ็ตตัวเร็วนะคะ เราก็ต้องรีบปาดค่ะ ว่าก็ต้องปาดให้เนียนๆนะคะ เชื่อมด้านข้างนะคะ แล้วก็ง้างขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็เคลือบให้ทั่วเลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปเข้าช่องฟรีซค่ะ แล้วก็หัวรองเท้านะคะ เราก็ใช้ white choc ปาดให้เข้ากันค่ะ เพื่อที่จะเคลือบเขาให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากที่คุณครูเคลือบ white choc เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของหัวรองเท้าแล้วก็ฐานรองของรองเท้านะคะ ก็จะประกอบกันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทำในส่วนของส้นรองเท้าค่ะ ก็จะใช้โคนไอศครีมนะคะ ตัดเลย คุณครูจะใช้ white choc นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ทำให้แบบฐานดูแน่นมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลองยกวางเลยค่ะ แล้วก็ใช้ white choc นะคะ ค่อยๆปาดให้เข้ากันค่ะ ตรงนี้เราจะเชื่อมให้ติดกันนะคะ คุณครูขอเหยียบเข้าไปนิดนึงอ่า ก็ค่อยๆใช้พายปาดลงไปนะคะ เราก็ใช้เวเฟอร์นะคะ ตัดแบ่งแล้วก็มาประกอบเข้าด้วยกันตรงนี้นะคะ เราจะทำเป็นเหมือนรองเท้าของเจ้าหญิงนะคะ บริเวณด้านหน้านี้ก็เกลี่ยให้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าพอมีความร้อนแล้วอะค่ะ white choc อาจจะละลายได้นะคะ white choc ที่เราได้ทำเป็นพื้นไว้ตอนแรกอะค่ะ เราก็อาจจะต้องใช้สตรอเบอรี่ให้หนาขึ้นนิดนึง หลังจากที่เราเคลือบช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคุณครูจะใช้เม็ดมุกน้ำตาลนะคะ มาตกแต่งค่ะ ค่อยๆวางลงไปได้เลยนะคะ นี่ก็จะตกแต่งให้ดูน่ารักมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่อยๆเรียงไปเรื่อยๆนะคะ จนรอบขอบของ รองเท้าเลยค่ะ วันนี้สตรอเบอรี่ก็ยังไม่เซ็ตตัวนะคะ เราก็เลยสามารถที่จะวางลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะมาแต่งบริเวณ ด้านหน้านะคะ ครูก็จะฝังเป็นเพชรลงไปนะคะ คุณครูก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับ รองเท้านะคะ ด้วยการติดเม็ดทองทองลงไปค่ะ เป็นแบบรองเท้าหัวเพชรนะคะ วิ้งวาว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรองเท้าแก้วค่ะ หวังว่าคงถูกใจหลายๆคนนะคะ และสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ตั้งใจทำเต็มที่เลยค่ะสำหรับคลิปหน้าคุณครูจะมีไอเดียอะไรเจ๋งๆมานำเสนออีกก็ต้องคอยติดตามกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ